ช้างน้อยเคนส์ ให้เพื่อนๆดูสิว่าฉันเอาอะไรมา สมุดภาพ นี่รูปรถไฟ แล้วฉันก็คิดออกแล้วว่าจะระบายสีมันยังไงไปกันเถอะ ระบายสีมันสนุกจังเลยสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนั่นเหมาะกับรูปฉันมากเลย เฮ้ยเปโกฉันขอเจ้าสี่เหลี่ยมนั่นได้ไหมล่ะได้เลยเอาไปสิ ขอบคุณมากเปโก มันพอดีเลย perfect มาก ฉันกำลังปริ้นเจ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เครื่องปริ้นของฉันเนี่ยเฮ้ยทิมฉันขอสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้ได้ไหมได้เอาไปเลยขอบคุณมากๆเลย ว้าวมันดูดีมากๆเลย วันนี้อากาศดีเหมาะกับการเล่นว่าวฉันกำลังจะตกแต่งมันเสร็จแล้วล่ะด้วยวงกลมต่างๆเฮ้ยลุคฉันขอวงกลมพวกนี้ได้ไหมได้เลยเคนส์เอาไปเลย Thank you ขอบคุณลุค และมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วฉันต้องการสามเหลี่ยม นี่ไงล่ะเจ้าสามเหลี่ยมสีเขียวว้าวมันสวยมากๆเลยวันนี้ฉันรู้จักวงกลม สี่เหลี่ยมผืนผ้า สามเหลี่ยม และเจ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัส ฉันหวังว่าพวกเธอจะสนุกที่ได้เรียนไปด้วยกันนะบาย แผนที่ไม่มีรถบนถนนสักคันเลย อ่าเปิดกระเป๋าดูสิกระดาษสีแดงเอามาทำอะไรได้นะ รถยนต์สีแดงเจ้าลุกจะใช้เวทมนต์เสกแล้วนะ รถยนต์ ขึ้นรถกันเถอะ โอ้น้ำมันหมดแล้ว เราจะทำยังไงกันดีต้องจอดแล้วล่ะ ไปรถบัสก็ได้ รถบัส เคนส์นั่งดูแผนที่ ว่าจะต้องไปทางไหนต่อ ถึงจุดหมายแล้ว ลาก่อน ขึ้นมาที่ภูเขาแล้ว เดินต่อไปอีกนิดนะนั่นอะไรอ่ะ เจ้าไข่บนจักรยานหรอ อ่ะตกลงมาแล้ว เปิดดูซิในกระเป๋ามีอะไรกระดาษสีแดง ทำเป็นอะไรนะ เจ้าลูกใช้เวทมนต์สิรถพยาบาล รถพยาบาล เดินต่อกันเถอะ ไปเจอแม่น้ำ เปิดกระเป๋าดูอีกทีกระดาษสีแดงทำเป็นอะไรนะ เจ้าลูกใช้เวทมนต์เลย อ๋อเรือ ไปกันเลย เจ้าช้างน้อยเคนส์และเจ้าลูก ก็นั่งเรือออกไปเรามาถึงเกาะแล้วมาดูแผนที่อีกทีนึงนะอีกนิดนึงก็จะถึงแล้วนะ ไปกันเลย เปิดกระเป๋าดูสิกระดาษสีแดง คราวนี้ทำเป็นอะไรนะ ใช้เวทมนต์เลยเจ้าลูกฮะเครื่องบิน บินขึ้นไปเลย มาจอดหน้าถ้ำเลย เข้าไปดูข้างในก่อน อ๋อขุมทรัพย์มากมาย สุดยอดเลย เจ้าช้างน้อยเคนส์วันนี้เรามาเรียนเรื่องรถยนต์ชนิดต่างๆเคนส์มาแล้ว หนังสือของรถยนต์ชนิดต่างๆ มาเปิดหนังสือดูกันเลย ว้าว รถไอศครีมฮะ รถไอศครีมแบบนี้เหรอ รถไอศครีมไอศครีมมาแล้วฮะ ไอศครีม ว้าววู้ฮู้เคนส์กินไอศครีมอร่อย ฮะ ปากกาอี มันกินไม่ได้นี่ ฮ่า มาดูรถขั้นต่อไปนะ รถดับเพลิงว้าว ฮ่าเคนทำอาหาร เออ ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้เราต้องขอความช่วยเหลือจากรถดับเพลิงนะ รถดับเพลิงมาแล้ว รถดับเพลิง มาช่วยดับไฟเร็ว มาดับไฟให้แล้ว เอาน้ำไปโดนหน้าเคนส์โอ้ไม่นะ มาดูรถคันต่อไปกันนะ รถโรงเรียนเด็กๆขึ้นรถโรงเรียนกันไหม เคนส์ขับรถโรงเรียน เคนส์ขับรถโรงเรียนก็ได้นะ อ้าอะไรอะ โอ้ไม่นะ รถโรงเรียนมาดูหน้าต่อไปนะรถยนต์ ฮ่ารถยนต์เหรอเสียงบีบแตร รถยนต์ อ่ะเพื่อนมารับแล้ว ลาก่อนเด็กๆ สวัสดีฉันเคนต์เจ้าช้างน้อยเคนต์ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันดีนะ เดากันออกไหมเด็กๆฉันมีกระดานดำวิเศษ โอเคมาดูว่าฉันจะสอนอะไร เรามาดูกันเถอะ นั่นคือรูปอะไรเธอรู้ไหม โอ้รูปทรงนี้เรียกว่าอะไร พวกเธอเดากันออกไหมล่ะ เอาน่าลองเดาดู ใช่แล้ว มันคือสี่เหลี่ยมผืนผ้า ลองระบายสีลงไปนะ ลองระบายดู ขีดลงไปเลย พวกเธอคิดว่าฉันระบายสีอะไร Pink คือสีชมพู เหมือนกับอมยิ้มไงล่ะ พวกเธอต้องเคยกินอมยิ้มแน่ๆล่ะ เอาละนะ มาถึงรูปทรงต่อไป เอาแล้ว เธอคิดว่ามันคือรูปทรงอะไร ลองเดากันดูไหม เดาออกหรือเปล่า มันคือวงกลม ฉันจะระบายสีลงไปในวงกลมนี้นะ ขีดลงไปเลย วาดให้เต็ม ระบายให้เต็มเลย เอาละนะ และเธอคิดว่าสีนี้คือสีอะไร Yellow คือสีเหลืองเหมือนกับพระอาทิตย์ ว้าว ลองวาดพระอาทิตย์แล้วระบายสีดูสิ เอาละนะ รูปทรงต่อไปที่ฉันกำลังจะวาดคืออะไร พวกเธอรู้จักไหม รูปทรงนี้คืออะไร ไหนลองเดากันมาสิ ได้ไหม มันคือสี่เหลี่ยมจัตุรัส พวกเธอเดาถูกกันหรือเปล่า มาระบายสีกันนะ เอาค่อยๆขีดเขียนลงไป ระบายให้เต็มเลย ระบายลงไป กำลังจะเสร็จแล้ว เธอรู้ไหมว่ามันคือสีอะไร กรีน สีเขียว เหมือนกับบล็อกโคลี อะ ฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ เราลองเอารูปทรงต่างๆมาทำเป็นรถบัสไหม เอาสี่เหลี่ยมผืนผ้าลงมา วงกลม สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้วย แล้วยังไงต่อล่ะโอ้ ว้าว เห็นไหมมันกลายเป็นรถบัสแล้ว ดูรถบัสฉันสิ พร้อมจะไปกันหรือยัง หวังว่าเธอจะสนุกนะกับการเรียนเรื่องรูปทรงวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดี ฉันชื่อช้างน้อยเคนส์ภารกิจของฉันวันนี้คือการเล่นกับเพื่อน เออ ภารกิจของวันนี้ ไปเล่นกับเพื่อน ฮ่า นึกออกแล้ว เคนเดินไปเอาของเล่นที่หน้าห้อง ฮะ อืม อ๋อ ไม่มีใครอยู่เลย อืม เคนออกไปตามหาเพื่อนๆดีกว่า
สวัสดีเคน เฮ้
เออ หืม เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์สีน้ำเงิน ลูกฟุตบอล ลูกฟุตบอลสีส้ม เคนออกไปตามหาเพื่อนคนอื่น อ่ะนี่ของเล่น หืม เรือ เรือสีเหลือง ลูกฟุตบอล ลูกฟุตบอลสีม่วง เคนออกไปตามหาลีโอ เจอแล้ว ขอบคุณนะรถยนต์ รถสีชมพู ลูกฟุตบอล ลูกฟุตบอลสีแดง เคนไม่มีของเล่นเหลืออยู่แล้ว เคนกลับไปที่บ้านของเขา ฮะฮะ เพื่อนทุกคนอยู่ในบ้านรอเล่นกับเคน เรือเฮลิคอปเตอร์รถยนต์ ภารกิจวันนี้สำเร็จแล้ว วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องรถสีต่างๆ เคนส์มาแล้วทุกๆคนสวัสดี ขับรถไปกันเลย รถลอยไปไกลเลย ลองกลับมาที่ถนนแล้ว สีน้ำเงิน ไปกันต่อเลยไหม พร้อมไหมทุกคน ขับรถไปกันเลย ลอยไปไกลอีกแล้ว กลับลงมาที่ถนนบาย สีแดง ว่าไงทุกคน ไปอีกรอบนะ ลอยไปให้ถึงอีกฝั่งเลย บาย สีเหลือง ว่าไงพร้อมไหม ไปกันเลย ลอยไปเลย หมุนไปหมุน ลงมาที่ถนนแล้ว ไปก่อนนะ สีส้ม พร้อมไหมทุกคน ไปกันเลย ลอยไปเลย ลงที่ถนนแล้ว ไปก่อนนะ สีเขียว เคนส์มาแล้วทุกคน ไปเลย ลอยข้ามไปแล้ว กลับลงมา สีชมพู อย่าลืม subscribe และดูวิดีโออื่นๆนะ ช้างน้อยเคนส์